มาครับกำลังตำเนื้อ มักเนื้อป่ะครับนี่
มักเนื้อครับมัก
โอ้ ใส่หยังนะครับเทียมแล้วนี่
กระเทียมรสดีซอสหอย
เนี่ยวันเกิดเมีย
ไม่ ได้เบียร์มาฝากครับข้างล่าง
เอาเราเลยปะ
ที่เด็ดสุดท้ายครับ
อะไรพริกไทย
เอาเบียร์ละ
เบียร์ปะ
กินเราบ่
เราสามกลุ่มเลย
โอ้ สิเมื่อได้บ่
เราเลย
บ้านยังไกลอยู่ มาเราก็เราแล้วแดงๆ โอ้สูตรพริกไทยด้วยครับนี่
ไทยพริกไทยที่หนึ่งไม่ค่อยหอมเลยไม่คือเม็ด
โอ้หอมอยู่ด้วยครับนี่ เรียบร้อย เนี่ยกุ้งสดมากเลยมีย่างกุ้งด้วย หมึกด้วย เอาเบิ่งคุณแม่ที่ย่างครับผม น้ำมันลดอยู่เต็มสระอยู่ครับพี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูบอย
หนึ่งเอาเลี้ยงไข่เนาะ
หนึ่งเนาะแม่เนาะหนึ่งก็หวานดีเลยผมว่า
อืม น้ำมันแบบไม่อยากย่าง
ย่างมันได้กลิ่นหอมผมว่า ตอนหนึ่งเนื้อมันสิหวานมากเลยครับ โอ้ย่างงามนะครับ สดๆเลย
ใจพระนม
ผมย่างจากขั้นเทพ เนี่ยที่เด็ดครับผมก้อย โอ้ย
มี
ผักเย็นๆ
น้ำจิ้มแซ่บๆเด้อ
ปลากระพงบ่ครับย่าง
จ้ะ ปลากระพง นาเกมคุยก่อนหมู่เลย
ไม่ได้กินนานแล้วเด้อมันกินอย่างเงี้ย
นี่บ่นะครับ
นี่ไงวะเนี่ย
เอาปาก
นี่ผักตามมาที่นี้
เอามี
มาอยู่บ่เสียเลย
มาปะ
เรื่องก็บ่สบายครับ
ผมปอกว่าได้ก็เลย
ปึ๊บ คุยคุยคุยกินได้หลายแน่จับเมาโอ้ย
ครับผม
งับ ว้าว
สุดยอดเลยพ่อกินข้าวแซ่บจริงๆนี่
โอ้ได้ออกซื้อเลยบัดนี้
เนี่ย ตัวเห็นทั่วโลกนี่เนี่ย
ได้หลานอีกหลายคนอยู่สิได้เล่นน้ำหลานอีกโดน
เอามาจ้าเอา
นี่แบบเปี้ยงของผม
ไอ้คนนี้นะ
สุดยอดเลยครับ
อนุ
บอกกินแล้วโชว์แล้วหลายรอบแล้ว
เอาโชว์
เอาพี่ย่านละ
ไม่
บ่
เอา
โชว์แล้วหลายรอบแล้ว
เฮ็ดเมนูหยังครับมื้อนี้โชว์เมนูหยังมื้อนี้พี่ย่านน่ะ
รอบนึงแล้ว
มันนี่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยค่ะมากินอย่างเดียว วันนี้กินอย่างเดียวครับผม
เอาแถวบ้านก่อนครับ มุมไต้หวันก่อน จะได้ จะมากเลยอย่างมากมายมหาศาลเลยบอกเปี้ยงต่ำ
เนี่ย
เออเพี้ยนเผาเสียบเลยนั่นหอม
เอาใบบักกันนั้นฟักไอ้
หวาน
มาเล่บ่มีบ่ตูมาเล่บ่ติ
เชฟซื้อหยังก่อนครับลืมแล้วไอ้ซื้อหยังก่อน
พ่อนะ
ไอ้ควันเนาะ สุดยอดเลยเหมือนผัดเนื้อย่างแซ่บครับ เดี๋ยวเราเบิ่งย่างเนื้อเพิ่นอยู่นะ เดี๋ยวเนื้อเพิ่นกำลังย่างครับ
ไปแง่ไป
โอ้ย นี่ละเดี๋ยวเมนูเราเป็น best the best เลยวันนี้ เนื้อย่างแบบตำใช้ครก <laughs> มักแบบตำใช้ครกได้ไหมนี่แหละฮะมันตั้งแต่ ขอบคุณเมนูดีๆด้วยแหละ นะมาชิมเจ้าของวันเกิดชิมมาแล้ว นะครับ
พี่บอยชิมให้หน่อย
เร็วๆทำมาใหม่ๆเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาตะเกียบก่อน นี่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 ออนชิมให้หน่อย
ชิมอะไร
กุ้งใช้น้ำปลาพี่แสบปากแล้วเมื่อกี้เร็ว
เจโม่สาจัดเมนูว่าวันเกิดเองแล้วทำเมนูแบบกุ้งแช่น้ำปลาแบบเดือดๆมาเลยครับนี่
ม่วนเอาเลย
งานครับ กุ้งสดมากเลย
เออกินรสเนี่ยโซ่ไปเลย
มาชนมาชน ชนเหลาแล้วก็ชนกุ้ง
อร่อยก็ต้องบอกอร่อยนะคะ
เฮ้ย
เร็วเร็ว สองตัวขึ้นไป เบิ้ลเขาเอิ้นเบิ้ล ชนก่อน
เบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
ชนครับชน
ชน
โอ้โห วับวับโอ้โห เอาธนูสามตัวคนเดียวว้าว อะไร
เห็นไหม
พริกก็เผ็ดเลย
ปิดจับมาก
แต่พริกป่นพริกแห้งนั้น
คือว่า
เนี่ยพอว่า
การ
ใส่ไปเลยเดี๋ยว
ยังเลยนะ
การที่แช่กุ้งนี่คือแช่แบบมีสูตรเลยแต่ไม่แช่ไม่สูตรมัน
บักพริกเป็นโหดอีหลีแต่รสชาตินี่
แช่เนี่ยเอา
แต่มากเลย
แต่ยี่บ้าของย่องกินอีกแล้ว
เออหวานเนาะ
ไปมันอือเลยที่แรกไปเลือดอยู่
เผ็ดแห้งเลย แต่ผมกินเผ็ดจัดๆนี่ ยังว่าเผ็ดเลยแบบเผ็ดแห้งพร้อม
น้ำตาแตกเลยอ่ะ
พริกก็เผ็ดลงม่วง
นะครับลองอันนี้นะ เนี่ย กระพงทอดแล้วก็ราด
ปึ๊บปึ๊บ
จิ้มน้ำจิ้มเลย
ธนูธนูโอ้โห
กินฮอตอยู่อยู่พอ
โอ้โห
จับ
ตาแตกเลยไง
เฮ้ยไปน่ะสิงบ่
น้ำจิ้มนะ
สิงมาตอนไหนวะ
โอ้
กอดอ่ะ แม่นบ่ ไปกินเป็นโมคั่วเนี่ย
เขาอ่อน
ยำป่าเขาเจ้า
ผู้ใดที่กิน ก่อนไหมจิ้มหรอก เดี๋ยว
อันนี้เราไต้หวันเนี่ยนี่
เออ ส่วนจะได้กินเราไต้หวันนะนี่นะ จัดไหมครับ
บอกไม่
ก่อนกินก้อยนี่
รู้จัก
ไว้ไว้เนี่ยคุยกิน โอ้ตายโลดไปเนี่ย อยู่ไว้ไว้ไว้นี้ไว้
ยกก่อนยกก่อน คนไต้หวัน เอาเนี่ยเอาเนื้อหมักในโคกมาจิ้มเหรอครับแบบนี้นี่ดีที่เด็ด แต่ผมมัน
คักเราเนาะ
แซ่บเลยไอ้
เห็นว่าต้องเป้าเติมมันต้องเป้าเติมก้อยนะครับผมกินเรานี่เข้าไป เรานี่แรงมากเลยบอกเลย
แรงจริง
เออปลาทองมาบ้าอยู่ นะครับมาจิ้มนี่ เอาเจโม่กัน จิ้มเนื้อย่างแล้วครับ
ที่เด็ด
อันไหนแจ่วอันนี้บอก
มันจะแรงหรอกตาที่ผาย
เจียวผมเลย
อันนี้เสือหรือว่าไม่เสือ
เสือ ติดมัน แต่หมักหนูพริกไทยเยอะมากเลยครับ
อร่อย
58บาทกินไม่ได้
นะ
เชี่ย
ตาม
มีแห้งกว่านี้
ยัง
เฮ้ยโมเอา
ไม่ได้
ตายเลยโม
อันนี้เขาได้อยู่
ไม่หรอ
ทอดทำไมเวิร์ดเลย
มาแก้วแจ้ง
แน่อาจารย์แล้ว โอ้ เอาแล้วนะพี่พร ครับ ผมกินแล้วไงเต็มแก้วเลย เยอะมากเสียงเทียบครับฝีมือดีครับผม
ครับ
ซื้อยังก่อนครับ
ชื่อน้องออสครับ
น้องออส
ครับสวัสดีครับ
จะเอิญผิด เอาไปแล้วผมรู้ตัวเองไว้ก่อน มาผมเอง
เฮ้ยลูกน้องคุณกวนเนาะ
มาครับที่นี่เด็กซิมเมนูนี่แหละเนี่ยเป็นหมักต่ำซี่โคกนะครับนี่ ซิมแบบยังไม่ต้องจิ้ม
ไปจังหวัดสุรินทร์
เหงื่อพลอยมากเลยติดมันช้ำ
สุรินทร์เขาสิเบี้ยนกันเนี่ย
ฝีมือการหมัก
เต็มแก้วเขา
เข้มเลย
เบี้ยนกันเนี่ยเขาไม่ได้กินเบิร์ด
บ่เค็มบ่เค็ม
เป็นยาน
เขาไปกินเบิร์ด
จิ้มแซ่บเลยเหมือนอยู่ภัตตาคารเลยเห็นไหมพอสด
โอ้แก้วเดียวเนี่ย
แก้วเดียวเขาเบี้ยนกันเนี่ย
เอา
เขาไม่ได้กินเบิร์ดเดียวเนี่ย
แม่นกว่า
สุดยอดเลย
เป็นถ้วยป่ะพี่
นั่นแหละ
ไอ้หรอวาย
น้ำจิ้มเลยแซ่บมากเลยครับน้ำจิ้มปลา
แก้วเดียวได้
น้ำเยี่ยมเขา
โอเคแล้วไปกัน
เบี้ยนว่ามันเบิร์ด
ผมเหนียวกินตื้อกันเลยครับ
ลิ้นไป
จิ้มแต่ว่า
ลิ้นไป
เบี้ยนเบิร์ดลิ้นเบิร์ดให้มันลิ้นไม่เบี้ยน
โอเคโอเคโอเค
น้ำจิ้ม
เดียว กินแล้วก็เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงวนไปเลยนั่งกินหลายคน
ยัง
พริก
เฮ็ดได้
ก็จะพูดไป
เออกินโซ่เหรอครับ
กินโชว์นะ
ครับ
บ้านเขาต้องปล่อยครับ
ที่บอกไปพ่อกัน มูสุรินทร์
เฮ็ดได้ป่ะเนี่ย
จัดเลย
ลิ้นหลอกว่าเต็มแก้วเต็มแก้วแล้ว
แล้วแต่สะดวกพี่หู
คนเดียว
เหมือนกันกระเทียมหน่อยเดี๋ยวครับกินกับก้อยแซ่บ เทียมหน่อยกับก้อยมันหอม
หนาจอรอมาสั่น
แมวซีฟู้ดมาเสิร์ฟเลยวันที่นี่
รับ เขาให้วนกันเลยว่ากิน
ได้ตับด้วย
ก็เลยจิบจิบวนกันว่าเราแก้วนึงอ่ะเอาตายเพื่อนยกเบิร์ดหมูจังวันนี้ไหนยกเบิร์ด
ไม่หรอ
เดือดมาเลย
ใส่สารไต่สิ
โอ้ยเขามาลิ้นเราเดือดมาเลย
ใส่พอแบบเฟี้ยงแซ่บ
แล้วพอกินแล้วเอ้ากินเบิร์ดเลยจากเดี๋ยววันลิ้นกูเบิร์ดยกเบิร์ดเลย
อ๋อแก้วเดียวคือแบบว่า
ก็มีให้รอบกันวนกัน
จากนี้
กึบ
มัน
วนกันไปเลยเนียน
กูตกใจคือ
แบบเฟี้ยงเขา
ยกเบิร์ดแก้วเขาอาปากข้างแล้ว
บางขักกูมูครับก้อย
ย้ำตามมาอีกแล้ว
แต่นี่นะเสียบผมมากุ้งสดมากแต่ขอเติมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกหน่อยครับ ฉ่ำ
เอ้า
แจ้งบอกขอให้เจ้าภาพอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงตลอดไป
มา น่ะขี้โกงแล้ว
ๆเอาโยงผีนี่เหรอแรกเลยนี่ซ่อมเบียร์3 แก้ว4 แก้วก็พอแล้วนี่
แห้งของมัน
มาเดินทางแม่ครัวนะครับผมคุณแม่กับคุณพี่ ให้กินด้วย จิ้มน้ำจิ้มนี่ได้ป่ะแม่
กินได้
แซ่บเล่นหน่อย ครับ กรุบปลาหมึก อย่างไรก็ดีครับผม สดความครับผม ปลาหมึกสด ครับความดีมันเลยอร่อยครับ คนด่างพอดีพอ
สิได้กินหรอก
แซ่บมาก น้องลำหน่อยเลยหยอกเฉยเมื่อกี้นี่ว่าจะให้อยู่
ข้างหน้าตรงขามเนี่ยจะให้เครื่องอุ่น
ซ่อนเอาไปใช้ครับ
อ๋อ น่ะตรงเห็นพี่ย่าแบบโชว์เมนูจากเมนูครับผม
มาสิบอน
ตำถั่วก็ปิ้งเนื้อให้แซ่บแล้วพี่ มาครับนี่ติดมันเลยนี่มันหมดถั่วครับ
อะไรของใครเหมือนจริงแกต้องให้ดอกบัวนะคะ
ขออยากนะครับชิมฝีมือพี่ย่าก่อน
ใช่
กินเลย
ตำถั่วก่อน
แซ่บปะ
ทำมุนๆสิแล้วยังมันผมว่าเห็นมีในออกมากหน่อยแสบเร็วตัว
โอเคโอเคโอเค
แซ่บมาก ชอบครับ
เอาหมูบ่ ให้ไร
จากอีก
เออเอา
อันนี้มีเวกาได้ป่ะเพชรมากอันนี้
โอ้โห
ใจกาหนู
มีแต่แนวเผ็ดๆอ่ะ
ไปเดี๋ยวเว้ยโจรไปแล้ว
จับ ครับ
เออ
อันนี้ไหนวะ
ตำซั่ว รสชาติดีกว่าหมูผมว่า ไปมันเผ็ดแห้งโพดตัวกับรสชาติดีครับแต่ผมเผ็ดมาหลายกว่าหมู งานบอกให้ชิมกันเมื่อกี้นี่
พริกตัวนี้บ่ต้องห่วงหรอกพริก
เจียวหมูโหดเลยวะ
ใส่โหดใส่โหด
เออ
พริกตัวนี้เผ็ด
สะใจเลยไหม
แต่พริกนี่เผ็ดจริงๆนะทำมาเผ็ดมาก
แต่ว่าแซ่บมากเลยครับบอกเลย
หลายๆบ่ได้พริก เผ็ดคัก
มีแก้วใครบ้าง
ส่งเสียงให้เกียงส่งเป็นเสียงอวยพร
Day to you
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
อันนี้ ก็บอกให้เอามาด้วยเนาะไปก่อนได้ไหม ขอบคุณนะคะ
สาวเหนือ
ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกรอบอีกรอบหลายรอบ
อืม
หลายรอบหลายรอบ
เดี๋ยวบัว 34
เอาใหม่เอาใหม่
ที่เด็ด
แต่ที่จะเป็นเพลงไอ้เนยนะเพลงนี้นะ Happy birthday
คุณผัวจัดให้เลยว่าคุณผัวนี่34 ปีแล้วนี่ ยังสาวๆอยู่แล้วนี่ นายเค้กกันนะครับ
ยาวเลยล่ะเพลง
อยู่จังหวัดใดครับ
เชียงรายจ้า
โอ้สาวเหนืออีหลีครับผมจำได้อยู่
เอา
จบอีกบ่เอาเลยเอาเลย
Happy birthday อธิษฐานไปทาเลยครับผมเอาลูกเจ้าคนเอาผัวเจ้าคน หยอก ว้าว
ยกแอมเนี่ยยกแอมเนี่ยยก
โอ้ทางนี้จั่วเลย
ยื่นมันยื่นมันยื่น
นี่ดีกว่ารุนแรง กับผักเขาก็มีครับผม
พักพักครับ
หลายโพส
ครับ
มีก้อนมีก้อน
ทีเดียวเลยวะโอ้โหเกิน
แก้ม
ยอด
เอาคือว่าเศร้าแล้ว
อันนี้เป็นสมุนไพรครับสมุนไพร ย่างกุ้ง แซ่บมากสุดยอด มาครับ ใครขอด้วยเนี่ยขอหนูหน่อยเว้ย
กินเค้กนะ อร่อย
สุดยอดเลยครับตบด้วยของหวานนิ่มๆเนี่ยมาแล้วนี่เนี่ย ตามวนพ่อยิบยิบ
นี่บอก
ครับทีเด็ดเลย ยอด แบบมาก
อ๋อยกข้างในมันจะเข้าด้วยน่ะ
แซ่บบอก
เนี่ย
โอ้หวาน
เค้กมันกับหวานอยู่แล้ว
หวานหวานหวาน
ปลาลงน้ำตาลนี่แหละ
อร่อยค่ะ
เอานี่ของเจ้าเนี่ย
สายแบบมัวแล้วอาทิตย์นี้
อร่อยไม่หวานมาก
เจอกุ้งห่อใบอันนั้นเมื่อกี้เข้าไปนี่อ่ะ
มันไม่หวานมากมันไม่เลี่ยนนะอร่อย
เดี๋ยวผมรู้คนโยจะทาน
จับบ้าง
อร่อยจริง
กินเนี่ย ขอต้อง
มันไม่หวานมาก
เลย ล้างมายัง ไง
หอมไม่เรียนหน่อยเนาะ
เค้กวันเกิดจ้า แซ่บแซ่บ
จากเราฟาร์ม
โอ้โห บัวลาบัว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่แน่นี่แน่ เฮียจื้อป่ะ เฮียจื้อจักเทื่อป่ะ